อ่ะสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria EP 9.2 ส่วนใน EP นี้นะผมเดี๋ยวเราจะมาทำการลงกิจกรรมทั้งหมด 4 กิจกรรมนะผมก็คือกิจกรรมโซล่านะผม แล้วก็กิจกรรม Pumpkin Moon นะครับผม และก็กิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมส่วนอันนี้คือ Own One Army นะผมได้ทำการทดสอบแล้วนะครับผมการลองเล่นแล้วนะผมสรุปว่าเป็นไปไม่ได้นะผมที่ผมจะชนะนะผม <laughs> ศัตรูโคตรโหดนะผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะผมก็คือกิจกรรม UFO Book นั่นเองอ่ะโอเคนะผมก็ได้ทำการ craft ที่เรียกกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำการลงกิจกรรมคืนโซล่ากันก่อนละกันนะผมเดี๋ยวเรามาลงกิจกรรมนี้กันเลยละกันนะผมไอเทมในกิจกรรมนี้ที่ผมอยากจะได้นะผมก็จะเป็นเจ้าดาบ Broken Hero Sword นะผมต้องฆ่าไอ้เจ้าตัวอะไรนะตัวบินบินนะผมอ่ะนี่นะผมตัวที่ผมพูดถึงนะผมเจ้าผีเสื้อกลางคืนนะผมที่มันจะ drop เจ้า Broken Hero Sword ให้กับเรานะผมส่วนสัตว์ประหลาดในคืนนี้ก็ค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะผมโหดเอาเรื่องเลยนะฮะ โอ้โหแป๊บเดียวเลือดเหลือแค่นี้แล้วนะครับผม ส่วนเจ้าดาบนี้นะผมก็ได้มาจากกิจกรรมเจ้า UFO Book
A few moments later.
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในนี้ดีกว่านะครับผมปลอดภัยดีนะฮะผมนี่กล่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะฮะโอเคโอเคโอ้ยบินเข้าไปบินเข้าไปบินไม่เข้าด้วยโอ้ตายแล้ว <laughs> โอ้ตายแน่อย่างนี้ไม่น่ารอดครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยบินบินบินเข้าไปเออเอาหลุดออกมาอีกเอาเออเออโอเคโอ้ยอยากจะบ้าตายโอ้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 ยอย่าตายนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะจบคืนไปเรียบร้อยนะผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะอ่ะก็ได้ทำการเคลียร์ของใน inventory ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวมาสรุปของที่ได้นะผมก็คือเจ้าดาบ Broken Hero Sword ที่ผมอยากจะได้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการ craft เจ้าดาบ Terra Blade กันเลยแล้วกันนะครับผมก็ก่อนอื่นนะผมเราจะต้องมีดาบเจ้าตัวนี้นะผมที่ได้จากการ craft จากแร่บอสเหล็กนั่นเอง แล้วก็ดาบNight Edge นะครับผมก็การอัปเดตใหม่ในนะครับผมก็จะไม่เหมือน 1.3 แล้วนะผม Terraria เวอร์ชัน1.3 นะผมจะต้องใช้ดาบ Broken Hero Sword ถึง 2 เล่มนะผมถึงจะสามารถสร้างได้นะ True Excalibur นะผมเราไม่จำเป็นต้องใช้ดาบ Broken Hero Sword ในการ craft แล้วนะผม อันนี้ก็จะใช้เป็นนี่นะครับผม Night Edge นะครับผมแล้วก็ Soul นะฮะเพื่อ craft เป็น True Night Edge นะครับผมเอา 2 ดาบนี้นะผมมารวมกับดาบ Broken Hero Sword นะผมเพื่อสร้างเป็น Terra Blade นะครับผม <laughs> ได้ครอบครอง Terra Blade ที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราเอาไป off กันนะครับผมดูซิว่า damage มันจะแรงเท่ากับดาบ UFO หรือเปล่านะฮะโอ้ยค่าอัพก็แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เอา Legendary ได้แล้วนะครับ โอเคก็ถือว่าดาบ Terra Blade แรงกว่านะผม ก็จะใช้เป็นดาบ Terra Blade แล้วกันเนาะ ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะผมใน biome เทียมนะผมก็ได้ทำการสร้าง biome เทียมไว้บนฟ้านะผมเพื่อเพิ่มอัตราการเกิดของ monster นะผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการวางเทียนเพิ่มเข้าไปอีกนะผม แปะไว้ปึ้ง แล้วก็วางไฟอันนี้เข้าไปอีก โอเค โอ้ยอย่ามายุ่งได้ไหม <laughs> เกะกะ wyvern ตายไป เอามาแล้วนะผมนี่เลยนะฮะที่ผมพูดถึงนะให้ไปให้มันสแกนอย่างนี้นะผมแล้วก็ไปแล้วโอเค มาแล้วนะผม UFO ก็จะมาบุกแล้วนะผมโอเค ถึงจุดฟาร์มแล้วโอ้โหอุ้ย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 ตายได้นะเนี่ย อุ้ยทำไมมัน damage แรงกันจังอะเจ็บมากเจ็บมากขอเข้ามาใต้นี้ก่อนนะฮะแล้วก็กดอันนี้ครับผม กดใช้หัวใจเด้งเลือดนะผม ไม่ไหวนะฮะไอ้พวกนี้โหดไปนะครับไม่กลัวตายแล้วนะครับมาเลยเย้ ไม่กลัวแล้วเว้ย มาเลยเนี่ยจริงก็มาเลยครับโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวนะขอค่าย UFO นี้ก่อนนะครับ มาเลยมาเลยแน่จริงมาเลย UFO เหรอ UFO ก็ UFO ดิ
A few moments later.
โอ้ว้า แตกเลยอะไรวะ พลังป้องกัน150โดนเลเซอร์โง่นั่น150 damage เลยเหรอวะ <laughs> อะไรเนี่ย ไม่แฟร์เรารู้เทคนิคของมันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> หลบซ้ายขวาว้าโดนแล้ว ว้า เออ เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 เกือบโดนโอ้เกือบโดนเลยอีกนิดเดียวเองนะฮะเมื่อกี้
Later.
ตายไหม ไอ้บ้า เกือบตายเราเหมือนกัน อ่ะจบแล้วนะผมเจ้ากิจกรรมนี้นะในที่สุดนะก็จบสักทีนะผม อ่ะก็มาพบกับผมอีกครั้งในคืนวันใหม่นะผมก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการลงกิจกรรม Pumpkin Moon กันเลยแล้วกันนะผมส่วนยาอะไรผมก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะผมเพราะว่าในคืนนี้นะผมก็โหดไม่แพ้กันกับ UFO บุกนะฮะโอเคก็กินยาอะไรแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่านะผมอีกอย่างนะผมลืมนะฮะแป๊บนึงนะฮะ เปิดเจ้าอันนี้นะฮะนี่เลยครับผมไอ้เจ้า เด้งเลือดนะผมอ้าวมาแล้วนะครับผมเจ้า Pumpkin นะฮะโอ้โหตัว Pumpkin นี่ก็ถือว่า ถึกพอสมควรนะครับ โอเคเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งฮะ มากันเยอะๆมากันเยอะๆ โอเคเดี๋ยวเราล่อขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับพอ wave ตันแล้วมันก็ เราก็จะได้แบบว่าโฟกัสที่ไอ้เจ้าตัว Pumpkin ได้แล้วนะฮะ โอ้ โคตรเยอะ อ่ะก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับอีกคืนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะก็จะเป็นกิจกรรมอันสุดท้ายแล้วนะผมที่ผมจะลงนะผมก็คือกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะผมก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของ EP นี้ละกันนะ เรียกมาแล้วนะผมกดยาด้วยนะฮะ โอเคเข้ากิจเว็บที่ 5 อย่างรวดเร็วนะผมแป๊บเดียวเองนะฮะซานตาคลอสมาแล้วว่ะ มาดิ แน่จริงก็มาดิครับอาจารย์คุณตา <laughs> คุณตาคอสเหรอ ซานต้าเหรอคุณตามาเลยครับ damage แรงจริงนะตาคนนี้ โอ้โห โอ้โอ้อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้นะ200 damage ครับ โคตรแรงฮะ โคตรจะแรงนะครับผม
One eternity later.
อ่ะเช้าแล้วไปแล้วนะครับหนีกันหมดแล้วนะฮะ ก็โอเคนะผมก็ part นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ละกันนะผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ